สวัสดีค่ะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยแลนด์นะคะ ก็มาชมต้นคริสต์มาสนะคะ วันนี้มารีวิวต้นคริสต์มาสค่ะ <laughs> มารีวิวต้นคริสต์มาสนะคะ หิมะตก <laughs> เราก็จะมองเห็นต้นคริสต์มาสสวยนะคะ ทุกท่านค่ะ เราก็จะเดินไปด้วยกันนะคะ เดินไปด้วยกัน จำนองที่ว่ายาย คลิปที่แล้วนี่ยาย เดินอีกทางหนึ่งตอนนี้ยายจะพาเดินอีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้ชมท้องฟ้าด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้ยายกำลังจะเดินตัดเข้าไปในป่านะคะ เข้าไปในป่าพาชมนะคะ ยังไม่เห็นท้องฟ้า ยาย จะ <laughs> ไปเดินฝั่งนู้น ที่มันมีท้องฟ้าน่ะ ทีนี้เดินไปไม่ถึงรู้สึกตัวเอง เหนื่อยเนาะ ยายให้ดูอย่างนี้เลยเนาะ เหนื่อย เดิน ตัด ทุ่งหิมะมันเหนื่อยนะคะ ทุกท่านค่ะ มันเหนื่อยนะคะ ยกขาก็ยาก แต่มันไม่ล้มหรอกค่ะเพราะว่าหิมะเพิ่งตกใหม่ๆได้อีกอย่างหนึ่ง <coughs> ยายใส่รองเท้าที่ ใช้ที่เกาะรองเท้านะคะ ใช้ที่เกาะรองเท้า ป่านี้ยายเคยมาเก็บเห็ดนะคะ ทุกท่านค่ะ ป่านี้ยายเคยมาเก็บเห็ด ตอนนี้ <coughs> หิมะตกแล้ว พอยายไปไทยกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ หิมะก็ยังมีอยู่นะเดือนมีนานะเป็นบางปี หิมะตก จนถึง พฤษภาก็มีนะคะบางปีก็ไม่มีแค่เมษาก็หมด นี่คือต่างประเทศนะคะ บ้านเราก็คือความร้อน สงกรานต์เนาะ สงกรานต์ สงกรานต์บ้านเรา ที่รู้ๆเนี่ยยายเปิดเสียงหรือเปล่าเนี่ย เราเดินกันต่อนะคะ เมื่อกี้ยายเช็คเสียงนะคะ ทุกท่านค่ะ เช็คเสียงว่าเสียง ยายมันดังหรือเปล่า เสียงยายมันดังหรือเปล่าคะ ลืมเช็คดู แต่ก็โอเคอยู่นะคะ เนี่ย เห็นต้นข้างหลังยายชัดไหม สวยๆนะคะ ตรงนั้น ต้นเขาสวยมากเลยอะ ยายไม่อยากกลับกล้องแล้ว <laughs> ยายไม่อยากกลับกล้องแล้วยายก็เดินไปที่ ลงไปที่ทางเดินนะคะตอนนี้เดินในป่านะคะทุกท่านค่ะ บุกป่าค่ะบุกป่า ยังหาทาง บุกลงไปที่ มันไม่ได้เลย มันติดป่าอยู่เนี่ย ทางลง เดินไปตรงไหนดี ลองเดินไปตรงนี้แต่ยายก็ต้องก้มนะคะทุกท่านค่ะ ตัดสินใจ <laughs> ตัดสินใจเดินก้มก่อน ก้มนะคะ เดินก้ม ป่านี้เขาก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็เป็นป่าเห็ดธรรมดาเพราะที่ประเทศไอซ์แลนด์ไม่มี อะไรที่น่ากลัวนะคะงูก็ไม่มี หมีเหมือนประเทศอื่นก็ไม่มีนะคะ กระต่ายก็มีอยู่ป่าอีกป่าหนึ่งไอ้ย่านายก็เริ่มกำลังลื่นแล้วนะคะทุกท่านค่ะ มารับยายด้วยเด้อ <laughs> รับยายด้วยเด้อยายอยู่ป่าไหน <laughs> ตู้ตู้ตู้ ใกล้จะถึงถนนแล้ว ไม่ใช่ถนนนะคะทาง ที่เราจะเดินออก แล้วก็จะมองเห็นไอ้นั้นไหม ยายต้องการให้ เห็นท้องฟ้าท้องฟ้าน่าจะปิดแล้ว ตอนนี้เวลาที่ประเทศไอซ์แลนด์ก็11 โมงแล้วนะคะ11 โมงแล้วนะคะ นู่นทางนู้นถนนใหญ่ อ้าวแล้วยายมาถูกทางไหมเนี่ย ยายมาถูกทางไหมไม่ถูกทางก็เดิน อ้อมๆไปอย่างนั้นเพราะเดินตามถนนใหญ่ไม่ได้รถวิ่ง ขนาดทางเคยเดินหา เห็ดมันเนี่ย ยังเดินผิดทาง ค่อยๆเดินนะคะคุณยาย ถ้าหกล้มแล้วก็ วิดีโอนี้ก็ต้องทำใหม่ <laughs> ไม่ได้เห็นท้องฟ้าเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ไม่น่าจะเห็นท้องฟ้านะ ต้องตัดมาตรงนี้ เอ๊ะเคยเห็น เคยเดินอยู่เนาะ แต่ทางไม่น่าจะเดินได้ มันต้องเดินไปทางถนนใหญ่ เดินถนนใหญ่ไม่ได้ ต้องตัดกลับแล้วแหละ เดินถนนใหญ่ไม่ได้ทางตรงนี้เขารถเขาวิ่งไป ก็เห็นท้องฟ้าอยู่นะคะ ยังไงก็เดินขอบ ทางโน้นก็สวยนะคะทุกท่านค่ะ มีต้นไม้ให้เราเห็นนะ เนี่ยฝั่งนู้นก็สวย ยายเดินไม่ถูกทางซะแล้ว เห็นท้องฟ้าไหมคะ ท้องฟ้าจะสวยมากเลยค่ะ ท้องฟ้าสวยมากเลย เดินย้อนสอน เดินใกล้ถนนไม่ได้เดี๋ยวรถมันเฉียวเอา เดินตัดป่านะคะ เนี่ยตรงนู้นน่ะสวยมากเลยอ่ะ เห็นตะวันสวยไหมคะตะวันสวยมากเลย เราจะเดินไปถนนใหญ่ก็เสี่ยงนะคะ เดินไปข้างถนนใหญ่ก็ไม่มี ต้นหิมะให้ดู <laughs> ลองดูกัน ต้องการอยากให้ เพื่อนๆได้เห็น ท้องฟ้าสวย ตัดทางเนาะ เดินเราะๆเดินลงไป <laughs> แค่นี้ก็มองเห็นเนาะ แค่นี้ก็มองเห็นท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยไหมคะ ท้องฟ้าสวย คนขับรถเขาก็จะว่า ยายคนนั้นเดินทำไมนะ ปกติตรงนี้มันมีหนามนะ มันเป็นที่เขากั้น เดินไปเลาะเลาะ เลาะเลาะเอา เสียงรถนะพี่น้องจ๋า ท้องฟ้าสวย อยากได้ท้องฟ้า เข้าร่วมในวิดีโอนี้ เดินบุกป่า ขับรถตรงนี้ก็ขับยากนะจ๊ะ ลื่น ต้องระวัง ต้องขับระวัง เพราะทางมันสไลด์ลง ทางมันสไลด์ลงจ้ะ โอ้อีก1 นาทีก็ลงเนาะ คลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของวันนี้นะคะทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของวันนี้ พาเดินเล่น ดูรถขับ โอ้เลย ฝรั่งว่ายายคนนั้นเดินทำอะไร <laughs> ยายคนนั้นเดินทำอะไรคะ โอเคนะคะ เอาแค่9 นาทีก็พอแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุก love Thank you very much everyone. Thank you for follow me. Thank you for support. <laughs> Thank you for come. I hope to see you next clip. Bye bye ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ bye bye ค่ะ ยายสุภา ไอซ์แลนด์ไทยแลนด์นะคะ Grandma สุภา ไอซ์แลนด์ไทยแลนด์ Bye bye. See you next time.